สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองที่คิดถึงของคุณครูตุ๊กตานะคะ วันนี้คุณครูตุ๊กตาจะพาเด็กๆ ไปเรียนเรื่อง ชื่อและความหมายของเพื่อนบ้านนะคะ หน่วยบ้านเรือนเคียงกันนะคะ เรียนเพื่ออะไรคะ เพื่อให้เด็กๆบอกความหมายของเพื่อนบ้านได้นะคะ ก่อนที่จะไปเรียนเด็กๆฟังเพลงกับคุณครูตุ๊กตาและเต้นไปกับคุณครูตุ๊กตาก่อนนะคะ ฟังเพลงนะคะ
บ้านฉันมีนกกระจอกส่งเสียงจอกจอกอยู่บนชายคา บ้านฉันมีแมวมีหมา มีปลาในตู้กระจก บ้านฉันนั้นชอบเลี้ยงนก บ้านฉันนั้นชอบเลี้ยงนก มันบินพ้นหกไปมา บ้านฉันมีดอกไม้สวย บ้านฉันมีกล้วยไม้ป่า บ้านฉันมีบ่อเลี้ยงปลาตอนเย็นกลับมาช่างเพลินใจ พวกเราทุกคนมีความสุขล้นที่บ้าน หลังจากที่แม่ทำงาน หลังจากที่แม่ทำงานเราต่างชื่นบานที่บ้านของเรา
ค่ะเป็นยังไงคะ ความหมายของเพื่อนบ้านนะคะ เด็กๆเข้าใจความหมายของเพื่อนบ้านไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจนะคะไปเรียนกับคุณครูตุ๊กตานะคะ ความหมายของเพื่อนบ้านก็คือ บ้านที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะคะ เป็นบ้านเดียวกัน เป็นคุ้มเดียวกันบ้านเดียวกันอยู่ติดๆกันนะคะ มีความพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เวลาเดือดร้อนนะคะ เช่น บ้านใครคะ บ้านน้องไอเดียนะคะ อยู่ใกล้กับบ้านน้องฝ้ายนะคะ บ้านน้องเจ้าขา อยู่ใกล้กับบ้านพี่ไททันนะคะ บ้านน้องทาโร่อยู่ใกล้กับบ้านคุณครูตุ๊กตานะคะ บ้านน้องไอเดีย ก็อยู่ใกล้กับน้องไอรินนะคะ บ้านน้องนินจา อยู่ใกล้กับบ้านพี่นุ่มนิ่มใช่ไหมคะ บ้านน้องขนข้าว อยู่ใกล้กับบ้านพี่ปังปอนใช่ไหมคะ แบบนี้เขาเรียกว่า บ้านเดียวกัน หรือเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เป็นความสำคัญของเพื่อนบ้าน ความหมายของเพื่อนบ้านคือบ้านที่อยู่ใกล้ๆกัน มีความเดือดร้อนต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ คุณครูมีแบบฝึกท้ายบทเรียนนะคะ ให้เด็กๆระบายสีบ้าน บ้านใกล้กันนะคะ เป็นแถวเป็นแถวเป็นหลังๆติดติดกัน เป็นเพื่อนบ้านเดียวกัน ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูตุ๊กตาทางไลน์โทรศัพท์เหมือนเดิมนะคะ พบกับคุณครูตุ๊กตาใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย